ผู้ใดเคยกินแน่น้อพี่น้องนี่ หมู่เจ้าบ้านหมู่เจ้าเอิ้นผักอีหยังจ้า แต่ว่ายายดาวเอิ้นผักชะครามนะจ้ายายดาวเคยกิน ตอนสมัยยายดาวเฮ็ดงานอยู่บางปู เห็นคนพื้นที่แถวนั้นเขาเก็บกินเนาะ ผักอันนี้มันสิมักเกิดนำอันน้ำกร่อยดินกร่อยๆเนี่ย เป็นผักชาวเลที่เขาเก็บกินนี่จ้ะผักชะคราม เขาเจ้าว่ามันมีโปรตีนสูง มีประโยชน์สูงมากเลยเด้อพี่น้องนี่ เนี่ย เห็นจั่งซี้มีประโยชน์คักเด้นี่ ผักชะคราม ต่างประเทศก็มีที่ว่าในคลิปของน้องอายเนาะ ช่องไอ้ KPP แหม เพิ่นไปเก็บตอนเพิ่นอยู่ฝรั่งเศสหรือว่าอิหยังนี่แหละจำบ่ได้แซ่บเด้อพี่น้อง อันอ่อนๆมันน่ะ เอามาผัดน้ำมันหอยก็แซ่บ แกงส้มก็แซ่บ ลวกจิ้มน้ำพริกก็แซ่บ ผัดน้ำมันหอยนี่แซ่บคือกัน อันนี้เป็นผักอันน้ำเค็มน้ำกร่อยแม่นบ่บัดนี้เรามาเบิ่งผักเทิงโคกเทิงบกเด้อผักอีสานบ้านเราเห็นแฮ่นๆนี่เด้ผักอีหมูบ ตูบหมูบ ผักอีหมูบ บ้านข่อยเอิ้นผักอิหยังน้อบ้านยายดาวอยู่โคราชเอิ้นผักอิหยังน้อนี่จ้ะมื้อนี้ยายดาวไปพ้อซะก็เลยจัดมาซะสิมาอันลวกขายลองมึงหอมเด้จ้ะพี่น้องมันสิหอม หอมมากเลย มันสิหอมคล้ายๆดอกกระเจียว หอมคล้ายๆผักกระเจียว ลักษณะเดียวกันเลย มันหอม เป็นยาพร้อมเด้อพี่น้อง ผักพื้นบ้านเฮานี่เป็นสมุนไพรทั้งนั้นเลย ต่อมา ผักโหม ผักโหมบ่แม่นผักขมเด้อผักโหม เขาเจ้าเอิ้นผักโหม หรือไทยเอิ้นผักโขมสระโอเด้อสระโอขอไข่มอม้าผักโขม โขมนะซะสระโอโขม มันก็เอิ้นง่ายๆมันก็ผักอิหยังผักขม ลูกค้าถามมันขมบ่จ้าบ่จ้าบ่ขมดอกจ้าเป็นผักพื้นบ้าน อันนี้เขาเอิ้นผักโขมขี้หมูแซ่บจ้ะยายดาวก็ซื้อมาสิมาลวกขายคือกัน นี่ผักพื้นบ้านไทยๆของเราเนาะผักอีสาน ผักก็หลายอย่างหลายแนวอยู่ มีทั้งผักบุ้งกวางตุ้ง มื้อนี้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง อันนี้ยายดาวก็สิเอาขายมัดหนึ่งลวกขายเฮ็ดกำละ5 บาท ผักลวกนี่ยายดาวก็เฮ็ดกำละ5 บาทละจ้ะเดี๋ยวยายดาวสิไปลวกผักอันนี้กินมื้อนี้ถ้าเบิ่งคลิปเด้อพี่น้องเด้อส่ำนี้ละจ้า สวัสดีจ้า